ลืมไปเลยครับกับกรอบป้ายวงกลมแผ่นป้ายภาษีแบบเก่าๆครับ ที่ติดไปแล้วอาจจะทำให้พวก กระจกของเราเป็นคราบได้ครับ ถอดออกครับ ใส่ตัวใหม่ เห็นไหมครับเป็นคราบเลย ซื้อทีเดียวติดได้ตลอดงานครับเป็นแบบ แผ่นป้ายวงกลมมาติดบริเวณที่เดิมครับ ซึ่ง ติดไปแล้วก็สามารถที่จะถอดแผ่นป้ายทะเบียนออกได้ง่ายๆครับไม่ว่าจะเป็นแบบ ปีต่อๆไปครับ ติดแค่เพียงครั้งเดียวจะเป็นกาวสองหน้า เราเป็นศิษย์หลวงปู่อะไรก็สามารถเลือกได้ครับไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่โตหลวงปู่มั่นครับ หลังจากนั้นให้เรา แกะแผ่นกาวสองหน้าออกครับ จะเป็นแบบนี้ครับใสๆส่วนตัวนี้เป็นรูปของ หลวงพ่อกลวยครับมีทั้งแบบรูปนั่งและรูปยืน หลังจากนั้นให้เราวางแผ่นทาบ เข้าไปแบบนี้ครับโดยหันหน้าออก กาวก็ อยู่ด้านหน้าครับ แปะตามจุดที่เราต้องการครับแปะไปตามจุดที่เราต้องการครับเพื่อไม่ให้เป็นการ บดบังสายตาของคนขับขี่ครับแล้วก็บดบังสายตาของ ผู้โดยสารครับอีกครั้ง กรณีที่เราติด บนสุด บางครั้งมันจะเป็นฟิล์มครับที่ทำให้เจ้าหน้าที่เวลาเราเดินทางเขามองไม่เห็นครับแบบนี้ครับ ครั้งต่อๆไปเราสามารถ ถอดเข้าถอดออกได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อตัวนี้ใหม่นี่ครับ ถอดเข้าถอดออกได้ครับนี่ เวลาเราจะเสียบเราก็เสียบเข้าไป นี่ครับสอดเข้าไป ให้ตรงช่องเหมือนเดิม นี่ครับก็จะมีช่องว่างที่สามารถ ดึงเข้าดึงออกได้ครับนี่ สามารถอ้าแกะเข้าแกะออกได้ครับผมนี่จะเป็นช่องที่เลื่อนออก ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เรียบร้อยครับผม นี่ครับ บริเวณด้านหน้าก็ สามารถมองเห็นได้ชัดๆครับอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเรามาติดสูงไป มองไม่เห็นครับอยู่บริเวณตรงนี้ เหมาะเลยครับผมป้ายทะเบียนรูปพระและก็ศิษย์พระอาจารย์ต่างๆหาซื้อได้ตามใจชอบครับผม